หลบพวกเราไหมแล้วเมียว่าล่ะ
เอ็นดูเมีย
เอ็นดูเมีย อ๋ออ๋อได้ได้ได้ ต้องใจเศรษฐกิจเลย มาเศรษฐกิจไม่ทำเดียว โตไปอ่ะอันนั้นเลยจ้า รถกองไฟมาตั้งข้าวที่เดียวแต่รถกองไฟ รถยาว
เอาจริง
จับปาบจับปาบไป
เออ
หวา ซึ่ง มาจ่ายเศรษฐกิจจ่ายเศรษฐกิจ จะเป็นห้อง ตัวของโรงเรียนเอง
ห้องเรียน
หมายความว่าคือทางตัวเทศบาลเดี๋ยวซองไปไปยังอันนี้ตัว
ในความคิดของดิฉันนะคะ จากประสบการณ์ต้องขอเล่าประสบการณ์ตัวเองก่อน เคยอยู่ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่เคย ทำงานอยู่ที่โรงเรียนหนึ่ง แล้ววันนั้นอยู่เวร แล้วประมาณประมาณบ่ายๆรู้สึก ก็มีคนบ้า ซึ่งเข้ามา แต่ว่าวันนั้นด้วยความที่ตกใจแล้วบังเอิญอยู่ใกล้ประตูเหล็ก ก็เลยวิ่งไป เอาประตูเหล็กปิด แล้วก็มีความคิดว่า มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจ เพราะตอนนั้นโรงเรียนเล็กมันต้องอยู่เวรบ่อยมาก แล้วทำให้เวลาอยู่เวรแต่ละครั้ง มันรู้สึกว่าเราตกใจเรากลัวเพราะว่าเหตุการณ์วันนั้นมันมีคนบ้ามา แต่ก็ต้องอยู่เพราะว่าเราเป็นเรามีหน้าที่รับผิดชอบอยู่เวรรักษาความปลอดภัยโรงเรียน แล้วก็อยากจะในเมื่อมีมติที่ประชุมแบบนี้เห็นด้วยค่ะ อยากจะให้ทาง หน่วยงานหรือว่าที่รับผิดชอบ หา เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโดยตรงที่เขามีความพร้อม เพื่อความปลอดภัยของครูค่ะ
คิดว่าอ่าอย่างเดี๋ยวนี้ค่ะมีเทคโนโลยีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือว่ามีบริการของเอกชนที่เอ่อทำหน้าที่ รักษาความปลอดภัยเนี่ยอันนี้เราว่าในโรงเรียนเนี่ยจำเป็นไหมคะ
จำเป็นนะคะ คือถ้าว่า ถ้าเขาทำแบบมีจัดเจ้าหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบด้านนี้โดยตรง แล้วก็มาอยู่ในสถานที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียนได้ ก็เป็นเรื่องดีอะค่ะ อย่างน้อยเสาร์อาทิตย์คุณครูก็ได้มีเวลาเตรียมการสอน แล้วก็ เขาก็มีครอบครัวก็ได้ดูแลครอบครัวไปด้วย แล้วด้านบางครั้งครูต้องไปอบรมเสาร์อาทิตย์ เมื่อตรงวันอยู่เวรเราก็ต้องหาวิธีการแลกเปลี่ยนเวรกัน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็ไม่สามารถทิ้งกันได้ เวรรักษาความปลอดภัยอบรม เราก็ต้องทำเราต้องหาวิธีการแก้กันเองอะค่ะ